การรู้ตัวล่วงหน้าการวางแผนชีวิต นะคะ ฉะนั้น ถ้าท่านทำธุรกิจ หรือทำเงินเดือน ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจ นะคะท่านสามารถรู้แผนที่ ชีวิตล่วงหน้าหรือรู้อนาคตล่วงหน้าเพื่อจะได้วางแผนที่ถูกต้อง และสามารถใช้เป็นอาชีพได้ นะคะสามารถ go inter ได้ นะคะมันเป็นวิชาชีพนะคะดิฉันอายุ 75 แล้วอาจารย์พัชนี ฉะนั้นดิฉันจะเปิดสอนนะคะ ในเดือนสิงหานี้นะคะ ในเดือนสิงหานี้เริ่มตั้งแต่ วันที่ 31 สิงหาซึ่งตรงกับวันเสาร์ เราจะเรียนไปเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ทั้งหมด 9 วันมีอาทิตย์สุดท้ายนะคะกันยาเนี่ยอาทิตย์สุดท้ายจะเรียนวันเดียว ฉะนั้นเราจะเรียนคู่กันไปเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เริ่มวันเสาร์ที่ 31 สิงหาค่ะนะคะ สมัครแล้วก็สำรองที่นั่งได้เลยค่ะนะคะรับแค่ 20 ท่านเท่านั้นนะคะก็สมัครมาได้เลยตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไป